กราบสวัสดีครับ เราจะมาวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox เราจะมา ลอง อันนี้ก็คือ เราจะมาลองเล่นคลิปเหมือนพี่คนนั้นนะครับ ก็คือพี่นิวก็คือแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็คือเราจะมาเล่นเกี่ยวกับแบบเนี้ย
เพิ่งได้ iPhone 17 หรือ Pro Max ใช่ไหม
ก็คือ Punch Button Tower
ในแบบนี้
ก็คือ Punch Button Tower 1นั่นเองแล้วจะมาเล่นเต็มเรื่องนะ ก็คือ Punch Button Tower 1 2 แล้วก็3ปกติมันจะมีอันเดียวนะทุกคน แล้วมันมาอีกอันหนึ่งเป็น2แล้วก็มาอีกอันหนึ่งเป็น3โอ้นี่นะครับทุกคนเข้าไปอู้ตอนนี้เราเข้ามาแล้วงั้นเอาบิ๊กก่อนได้ไหมอ่ะเข้าลงถ้าเกิดตกแล้วก็แค่นั้นเลยเพราะเราก็ไม่ได้อยากรู้อยากเห็นทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งนะครับผมขอเล่นก่อนยังไม่เคยเล่นเลย ก็รู้นะครับว่ามันเป็นออบบี้แต่แค่ว่ามันจะเป็นยังไงอุ้ยถ้าเกิดมันตกเดี๋ยวเข้าไปเลยเราไม่นะเพื่อนหล่นผมหล่นโอเคงั้นเราเข้าไปเลยเนี่ยเราจะเดินไหมโอ้ my god อุ้ยอุ้ยอ้าเอ้ยคุณเป็นใครครับใครครับใครครับฟลาเวอร์ใช่ไหมซีดา ข้อผิดพลาด043ข้อผิดพลาด043ข้อผิดพลาด043อะไรอะออบเบอร์ เอ้ยออบบี้กลายเป็นออบเบอร์ โอ้พังแล้ว เฮ้ย เออ ดิกดิวดิกดิว ไอ้เหี้ย อู้ หัวใจกูตุกตุกตุกเลยอ่ะ คนจิตใจไม่แข็งนะ คนจิตใจอ่อนห้ามเล่น ห้ามเล่น ไม่ดีนะครับ
ตอนนี้
จริงๆอ่ะ ผมก็จะบอกตอนแรกอ่ะ แต่แค่ว่าผมยังไม่รู้ไง ว่ามันแบบ มันจะโหดสักแค่ไหนไง อันนี้เหรอ
This year, there are four exciting new iPhones to choose from, including a brand new addition joining the lineup. There's the new iPhone 17, the groundbreaking iPhone Air, a completely new member to the iPhone family, and finally, iPhone 17 Pro and iPhone 17 Pro Max. iPhone 17 comes in sage,
หลังจากที่เรานั้นได้ไปทำการตามหาความลับใน map Punch Button Tower map นี้คือ Punch Button Tower
ไป ไม่ใช่ แบบสองละ นี่ไง อู้ สีเปลี่ยน Punch ตู้มีสี่ด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งรู้มีสี่ <coughs> เพิ่งรู้มีสี่ด้วย อุ้ย obby สีฟ้า ผมชอบสีฟ้า ไอ้หัวทอง ว้า โอเค เฮ้ย เฮ้ย กลน What? เย็บผมเลยนะอะ ไปด้วย วาร์ป ใช่ไหม ไปตรงนั้นเลย warp เหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เลพีโดเดนได้มาเฉย อย่าแตะต้นนี้ แต่กูจะแตะ วัด เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นเลยได้ไหม เฮ้ย กูเครียดเลย ไม่ต้องไปอยากรู้เลย ไป นั่น ไป สามมา อุ้ยสีฟ้าด้วย สีเหมือนเดิมเลย อ้าวเขียวนี่หว่า วัด เอ้า เขียว ทำไมเขาบอกว่ามีคนเล่นกันหลายคน แล้วทำไมตอนกูเข้ามาเล่นมีแค่คนเดียววะ มีแค่กูคนเดียว What แต่ไม่เป็นไรหรอก ทำไมเขาเข้ามาเยอะกันจัง What the อ่ะ ว้าว กูตาย เดี๋ยวตอนแรก มันมีคนเข้ามาก่อนกู แล้วกูคนที่สองแล้วพวกกูเล่นอยู่ดีๆไม่มีคนมาต่อ เดี๋ยว อีเหี้ยแปลกๆอีเหี้ยบอทปะเนี่ย กูกลัวว่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ โอ้โหเต็มเลยลูกตาสีแดงด้วย อะไรเนี่ย ตอนแรกมึงอยู่มึงแต่มึงอยู่เนี่ย โอ้โห รีพีดูเดินเต็มเลย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่มีทางหนี ไม่เชื่อ เดี๋ยว ฮะ ฮะ เดี๋ยว ทำไมกูอยู่คนเดียว แล้วไอ้เหี้ยนี่คือ เหี้ย ท้องฟ้า เฮ้ย ด้วยมันตามกูมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดกูยอมรับ นั่นไง เออ มันบอกว่าอย่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมสามเหลี่ยมอินโนมินาติมามองกูอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย แล้วมีตัวที่จะหายไปเนี่ย หายไปแล้ว 6 7มันอ่ะ มันใหญ่จัง หายแล้ว มันตามกูมา เอ้ย ฟ้า เฮียคนตาย กี้เห็นไม่ใช่เหรอ เอาแล้วกูจะออกไปยังไง เนี่ยมันก็ไม่ให้กู แล้วกูก็อยู่กับไอ้ฟวง นี่ ไม่มีทางหนี แสดงว่าไม่มีทางหนีกูก็ต้องออกทางเนี้ย แล้วกูก็จะไม่บรรลุ กูก็จะไม่เข้ามาในอันนั้นอีกเลย มาดูกัน ว่าจะมี Plunge Button Tower 4ไหมจะมีไหม อยากเล่น โอ้น่าเสียดาย มีแค่3เดี๋ยวมีสลับ เทา เดี๋ยวมีเย็นสี่เลยเหรอ What? โอเค แม่ง ไอ้ทำกูตกใจหมด โอเคแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย